สวัสดีจ้าพี่น้อง รั้วเขตแดนจ้า ไทยลาวเขมร <laughs> เขาที่เจ้าของด้วยพี่น้อง นี่ คล้องไว้ค่ะ ฟ้าสีงามเลย พี่น้อง ได้เสียมอันหนึ่ง ขุดข่าจ้า เนี่ยพื้นที่ที่ถมไว้ปีที่แล้วจ้าพี่น้อง ดีนะหญ้าบ่ขึ้น ถมไว้ พื้นที่ 3 งานจ้าพี่น้อง ถมดินไว้ อยู่ชัยภูมิจ้า ขุดเอาข่าพี่น้อง ขุดข่า มะนาวเหี่ยวเหี่ยวจ้ะ มะนาวเหี่ยว แล้งคักอีหลีเนี่ย มะข่า ตะไคร้ มะกล้วย โอ้ หน่อเกิดหลายอยู่เด้นี่ มะกล้วยพี่น้อง มะกล้วย มะม่วง ม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง น้ำดอกไม้เบอร์ 4 เฮ็ดอยู่สามหน่วย โอ้ หน่วยหนึ่งอยู่พุ้น หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งลี่อยู่นี่พี่น้องเนี่ย นี่หน่วยหนึ่ง อีกสามหน่วยจ้ะ ได้กินแล้วจ้า ปีนี้ได้กินมะม่วงแล้ว น้ำดอกไม้เบอร์ 4 นี่ เนี่ยลูกนี่ก็ใหญ่ เออ หน่อไม้ไผ่หวานพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง กล้วยริมสระ แล้งจะได้กะรอดกล้วย หน่อข่า หน่อข่าเด้อพี่น้อง หน่อข่าหลายอยู่เด้นี่ ต้นขี้เหล็กจ้ะ ขี้เหล็ก กล้วยอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง ต้นบักนาว แล้งหลายแดดแดดพี่น้อง แดดคักแดดแน่ เพิ่งบักพร้าวมาปลูกไว้ดูนี่ ได้ปีหนึ่งแล้ว ได้ซ้ำนี่ พร้าวปีหนึ่ง คุณภาษาอุ้ยปลาขึ้นหลายแต่พุ่น น้ำลงแล้วพี่น้องแห้งแล้วแล้วใกล้แต่ว่าสระเนี่ย3 เมตร 40ได้พี่น้องสระเนี่ย ปลาหลายหลาย ปลาหลายคัก กินผักบุ้ง ปลาด เบิ่งปลาดูนะพี่น้อง นี่ก็เว้นมันห่อน ผักตบผักปอดหลายหลาย นี่ อุ้ยบ่ได้หดน้ำมันพี่น้องตอนนี้ต้นสัตว์ทุเรียนน้ำจ้า ทุเรียนน้ำ กอตะไคร้ กองกระเบื้องพี่น้อง กระเบื้อง เดี๋ยวไปปลูก เถียงนาหน่อยอยู่ทุ่งนาจ้า เนี่ย หลายเติบอยู่เด้ แต่กระเบื้องงามๆ ม้วนจากเขตแดน สะ ผู้สะต้นสะเดา กล้วย กล้วยเป็นหลายหวีได้พี่น้อง มักม่วง ต้นมักนาว เริ่มค่ำแล้วจ้า บริเวณสามงานที่ เป็นแดน โอเคจ้า แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดิน ฟ้า งามงาม สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนจ้า